สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะได้ยินว่าชาวเขมรชอบพูดกันบ่อยๆว่ากุนขะแมร์เนี่ยระดับโลก บางทีก็ตั้งโครงการต่างๆในเขมรเองเลย กุนขะแมร์ World Championship ทั้งๆที่แข่งในประเทศตัวเองนะ ตั้งเป็นซะระดับโลก ฝรั่งเขาก็งงเดโอ้โห ชื่อใหญ่โตขนาดนั้น หมายความว่ายังไงทำไมไม่เห็นมาในประเทศฉันบ้างเลย แล้วยังมีนักมวยในตำนานมากมายของเขมรที่ล้มพับคอหักอยู่บนเวที อ่ะแล้วเพื่อนๆน่าจะสงสัยแหละ ว่าแล้วนักมวยกุนขะแมร์นะมีใครไปถึงระดับโลกจริงๆบ้างไหมไอ้ที่เขาโอ้อวดเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าไทยเก่งกว่าไทย แต่จริงๆแล้วนักมวยกุนขะแมร์ยังไม่มีใครที่ไปถึงระดับโลกจริงๆเลยแบบที่วงการเขมรยอมรับกัน ถ้ามาเทียบกับมวยไทย เพราะว่าเวทีใหญ่ของโลกอย่าง ONE Championship หรือว่า Glory K-1 อะไรพวกนี้ไทย IFMA แชมป์หรือว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยเป็นนักมวยไทยเกือบทั้งหมดเลยนะ ส่วนกุนขะแมร์นี่แทบจะไม่เคยได้เข็มขัดหรือว่าการยืนระยะยาวอะไรเลยในเวทีพวกนี้ บางทีก็ไปโชว์หัวแตกโชว์แขนหักกัน ฝรั่งเขาบอกว่าถ้าเก่งจริงนะต้องพิสูจน์กันที่นอกประเทศ เพราะกุนขะแมร์ส่วนใหญ่ก็ชกกันเองอยู่ในเขมรแบบนั้นแหละ ทีนี้พอออกไปชกที่ต่างประเทศอย่างไทย ญี่ปุ่นจีนไม่ต้องไปไกลมากหรอก ผลงานก็คือมักจะแพ้ บางทีก็ไม่เด่นพอที่จะถูกดันต่อได้ แล้วชื่อที่ถูกอ้างระดับโลกเนี่ยมีหลายคนเลยนะนักมวยในเขมรถูกยกยอปอปั้นในสื่อเขมรว่าเก่งระดับโลก พอเกิดขึ้นมาหน่อยนึงคือเก่งระดับโลกอีกแล้ว แต่ไม่มีเข็มขัดสากล ไม่มีแรงกิ้งโลก เวที mainstream ก็ไม่รองรับ จะต่างจากนักมวยไทยที่มีตัวอย่างชัดมากอย่างเช่นบัวขาว รถถัง ซุปเปอร์บอน แสนชัย หรืออย่างสามารถพยัคฆ์อรุณข่าวทรายกาแล็กซี่โอ้ยหลายคนเลยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันแล้ว ทางเขมรหน้าโครงสร้างวงการยังพาไปไกลไม่ได้ ที่เขามองนะ อย่างกติกานี่ก็ไม่เป็นสากลแล้ว โปรโมเตอร์เวทีระบบจัดอันดับนี้ยังวนเวียนอยู่ในประเทศอยู่เลย ก็คือฉายกันในประเทศเขาอาจจะอายหรือว่ายังไม่กล้าเอาไปโชว์อะไรงี้ เวทีโลกที่จะดูพร้อมกันน่ะไม่มี ก็เลยหลอกกันเองอยู่ในประเทศอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วคนในประเทศเขมรก็นึกว่านี่เป็นการฉายระดับโลกมั้ง เพราะงั้นคำถามที่ว่ามีกุนขะแมร์ระดับโลกบ้างไหมนักชกนะคำตอบก็คือไม่มี ถ้ามีก็คือเก่งในประเทศตัวเองเท่านั้น ไม่ผ่านการพิสูจน์บนเวทีโลกเลยสักคน สามารถไปเช็ครายชื่อนักชกแชมป์ใน ONE Championship หรือว่ามาตรฐานสมัครเล่นถึงอาชีพ IFMA WBC มวยไทย หรือว่าเวทีคิกบ็อกซิ่งโลก K1 Glory แบบนี้ เพื่อนๆน่าจะสงสัยว่ามีนักมวยเขมรหลายคนนะที่เขาโปรโมทกันจังเลย ชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยแหละจะต้องดังระดับโลกเก่งกว่าคนไทย ถึงขั้นที่ว่าชาวเขมรยกให้เป็นฮีโร่กันเลย ทีนี้พอออกมานอกบ้านเกิดผลเป็นยังไง เริ่มจากเถื่อนเทียร่าก่อน คนนี้นะฝั่งเขมรเขาพูดถึงกันเยอะสุด ถูกโปรโมทว่าเป็นตัวท็อปกุนขะแมร์มีสถิติชนะในประเทศเยอะมาก พอออกมาชกนอกประเทศปุ๊บชกกับนักมวยไทยในกติกามวยไทย แพ้คะนอน แพ้คะนอนก็คือมี2อย่างแพ้คะแนนแล้วก็แพ้น็อกนอนนั่นแหละ ไม่มีเข็มขัดอะไรจากเวทีสากล ไม่เคยติด ranking อะไรทั้งสิ้น สรุปคือเก่งแต่ในบ้านแต่ไม่ผ่านด่านมวยไทยระดับกลางเลยด้วยซ้ำมีคนไทยหลายคนไม่รู้จักเถื่อนเทียร่าพอเห็นลีลาการชกก็สงสัยกันว่านี่เอาใครมาแข่งวะเนี่ยเขมรเหมือนต่อยกับคนบ้าที่ไหนได้นี่คือฮีโร่ของชาวเขมรเขาถ้าถามว่าตอนนี้ยังเป็นฮีโร่อยู่ไหมโดนชาวเขมรด่าแหลกลานเลยโดนด่าว่าทำไมถึงไม่ยอมเอาจริงบ้างหรือว่าไม่ค่อยซ้อมอ่ะมโหรีแมว มโหรีแมวพักโฆษณาทีนี้อย่างคนที่สองของเขมรเพชรสมานชื่อคุ้นๆใช่ไหมเพราะว่าเคยชกกับนักมวยไทยหลายครั้งอยู่ถูกอ้างว่าเป็นแชมป์หลายสมัยในเขมรแต่ว่าพอมาชกนอกประเทศนะชกในไทยหลายไฟต์อยู่จะแพ้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เคยมีไฟต์ใหญ่ระดับว่า main event เวทีโลกอะไรอย่างนี้ไม่มีการต่อยอดไปเป็นเวทีนานาชาติก็ถือว่ามีประสบการณ์นะแต่ก็เท่านั้นแหละทีนี้คนต่อมาเอฟูนทองหรือไม่ก็เอภูทองแล้วแต่คนจะเรียกคนนี้ชาวเขมรเขาก็ชอบดันกันเขาบอกว่านี่คือนักมวยเขมรสไตล์บู๊แข็งแรงแต่ปัญหาหลักคือเทคนิคนะสู้มวยไทยสายครบเครื่องไม่ได้เกมรับก็ค่อนข้างจะหลวมเลยไม่เคยสร้างผลงานชนะนักมวยไทยแถวหน้ามาก่อนก็คือพอจะบูได้อยู่ชกแบบเขมรเขมรขแมขแมนะและนักชกกุนขแมรุ่นใหม่หลายๆคนก็ชนะเยอะเลยแต่ในประเทศตัวเองสถิติสวยเพราะว่าชกกันเองแต่ยังไม่เคยเห็นใครนะถูกเซ็นเข้าวันหรือว่าเควันอะไรเลยไม่มีใครได้เข็มขัดสากลจริงๆไม่มีใครชนะนักมวยไทยท็อป 10 ของรุ่นได้แต่พอเป็นมวยไทยระดับโลกนี่บัวขาวรถถังซุปเปอร์บอนแสนชัยก็เห็นกันอยู่ต่างชาติเขาก็มองกันว่าเอ๊ะสาเหตุจริงๆที่ทางกุนขแมร์ไปไม่ถึงฝันเนี่ยเพราะอะไรเขาก็วิเคราะห์กันนะอย่างแรกนะระบบปิดชกวนกันไปวนกันมาอยู่ในประเทศนั่นแหละไม่มีแรงกดดันจากของจริงสักทีก็เหมือนเจอกับรุ่นเดียวกันไม่เคยเจอของจริงจากไทยอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบอวยมากกว่าการสร้างสื่อในประเทศก็ยกยอกันเองต่อยชนะหน่อยหนึ่งคือเทพบุตรคือฮีโร่ของชาวเขมรแล้วก็เลยลอยไงแล้วก็ไม่ยอมเอาผลแพ้มาเทียบกับมาตรฐานโลกเวลาคนเราที่ไม่ยอมรับความจริงเนี่ยมันก็พัฒนาตัวเองได้ยากเขาก็วนเวียนอยู่กับว่าฉันชนะเท่านี้เท่านี้อย่างนี้แล้วก็ไม่กล้าเจอของแข็งต่อเนื่องนะคือมวยไทยน่ะต้องเจอของโหดทุกไฟเลยกุนขแมร์จะเจอของโหดเป็นครั้งคราวทีนี้พอเริ่มถอดใจก็เริ่มชกอะไรที่มันต่ำกว่าตัวเองแบบนั้นถ้าเขาอยากจะได้รับการยอมรับแบบมวยไทยเนี่ยต้องออกมาชนะนักมวยไทยแถวหน้าให้ได้ได้เข็มขัดสากลอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที ชาวต่างชาติที่เป็นนักดูมวยนะเขาก็เลยไม่ให้เครดิต จุดที่พูดถึงกันชัดมากในวงการ นอกจากจะไม่ได้มาตรฐานสากลแล้วไม่มีกติกากลางที่ใช้กันทั่วโลก เวทีแข่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับตามมีตามเกิด ต่างชาติก็ไม่รู้จะไปวัดระดับที่ไหน โปรโมเตอร์ยุโรปหลายคนเขาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าอยากพิสูจน์นะต้องชกในเวทีสากลนะ ชกกันเองในประเทศมันก็ไม่ได้อะไรหรอก บางคนเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับมวยไทยว่าถ้าเกิดชกกับมวยไทยแล้วนะเกมรับนะของเขมรยังถือว่ามันดิบๆอ่อนๆ การคุมจังหวะเชิงมวยเกมวงในนี่เป็นรองเสมอไม่ว่าใครก็ตาม พอเจอมวยไทยแค่ระดับกลางขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเสียทรงแล้ว นักชกต่างชาติที่เขาเคยชกทั้งสองแบบพูดคล้ายๆกันว่าเขมรนะก็ชกเหมือนคนบ้านั่นแหละ แต่มวยไทยมาแนวครบเครื่อง แล้วที่ฝรั่งเขารู้สึกสมเพชก็คือ เวลาที่นักชกเขมรกุนขแมร์นะชนะในประเทศตัวเอง จะถูกเรียกว่าแชมป์โลกทันทีเลยเสมอ ชาวบ้านชาวช่องเขมรก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำก็เชื่อว่าเป็นแชมป์โลกจริง ๆ แต่ไม่ได้มี ranking ไม่ได้มีเข็มขัดอะไรโชว์นะ ทีนี้พอออกไปนอกประเทศแล้วแพ้ ข่าวนี้เงียบสนิทเลย ตรงนี้ก็เลยทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงอย่างมากในสายตาคนนอก แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีชาวต่างชาติบางคนหลงไปเรียนก็อย่างที่เห็นนะพอถามเหตุผลเขาบอกว่าค่าเรียนถูกภาพลักษณ์ดูดิบๆดี แบบว่าค่อนข้างกันดารก็เลยนึกว่าจะแบบเป็นมวยโบราณอะไรอย่างนั้น ค่าใช้จ่ายต่ำแล้วคลิปโฆษณาของกุนขะแมร์ก็จะตัดเฉพาะตอนศอกแรงๆ ชกคู่ชกที่อ่อนกว่าอะไรงั้น ต่างชาติที่ยังไม่เคยเรียนมวยไทยจริงจังนะจะเชื่อแบบนั้นได้โดยไม่ยากเลย พอไปเรียนกันเสร็จปุ๊บออกมาก็พูดกันว่าระบบการฝึกมันไม่เป็นหลักสูตร เทคนิคบางอย่างนะไม่มีคำอธิบายเชิงลึก เหมือนกับสอนให้ทำท่าเฉยๆ ไม่มีเส้นทางต่อยอดไปเวทีใหญ่ด้วย ถ้าเรียนไปนะอาจจะเอาไปออกกำลังกายกับกระสอบทรายก็ได้ แต่ไม่สามารถจะเอาไปชกบนเวทีอะไรได้จริง ๆ บางคนถึงขั้นดูครูฝึกในค่ายเลย ไม่เคยชกนอกประเทศมาก่อนก็เหมือนนักชกกุนขแมร์คนอื่นๆ ทีนี้ต่างชาติหลายๆ คนก็เลยกลับไปเรียนมวยไทยต่อ บางคนใช้กุนขแมร์เป็นแค่ประสบการณ์เฉยๆ กลายเป็นฝรั่งโดนขายฝันกุนขแมร์ นี่แหละ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ